สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เกษตรทฤษฎีใหม่ สิพาพี่น้องมา สาธิตการฉีดฮอร์โมน ทางใบครับว่า สินค้า ฉีดทุกอาทิตย์ ใบมันสิเป็นจั่งใดพี่น้องฉีดกอแก้วสองเกลอมหัศจรรย์นี่ ครบรอบแล้วครับมื้อนี้สิฉีดให้เบิ่ง ผสมให้เบิ่งนำครับว่า สมหน่อยสมหลาย ส่วนมากพี่น้องอัน เอาไปก็ถ้าสมส่วนหน่อยเฮาสิสมจั่งใด มันก็มีบอกอยู่ดอกในหั้นครับแต่ว่าการสม เทื่อก็สิบ่เข้าใจก็สิมีคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งว่า สวนนี้ใช้ ทุกเก็บวันนี่ ผลมันจะออกมาเป็นไดครับก็เบิ่งใบมันครับพี่น้อง ถ้า ทุเรียนฉีดฮอร์โมนทางใบใบได้นี่ใบมันสีเขียวอ่อนครับ ใบมันออกมามันสีเขียวงามครับเฮารักษาใบได้ครับ ใบมันสีเขียวงาม เฮารักษาใบได้สีทางใบซอยได้หลายครับ แล้วก็บ่เปลืองน้ำครับ ถ้าทุเรียนน้อยก็ ก็สีบ่เปลืองแห้งครับตัวนี้ทุเรียนใหญ่มันก็ถือว่า เพิ่มขึ้นหลายเติบอยู่ครับ นี่ครับเบิ่งใบมันครับนี่ครับมันออกมาใบมันสิใหญ่ครับเขียวครับ คือ อาหารทางใบได้ปุ๋ยก็เน้นเป็นอินทรีย์เป็นหลักครับ บานมันก็แตกยอดไม้มาเฮากับเบิ่งนี่พี่น้องนี่ยอดไม้มามันก็ เด้อ ยอดไม้นี่ละตอน เอิ้นว่าเป็นลูกดาบครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิ พ่นให้พี่น้องเบิ่ง ว่า มันก็นี่นะครับเดี๋ยวเสียเบิ่งได้หลายต้นครับว่าใบมันเป็นจั่งใดสิสีฮอร์โมนทางใบเลยพี่น้อง เนี่ยใบมันออกมาล้วนรุดล้วนนี่ใบสองครับ ใบมันจะมาแบบนี้ครับใบสอง ใบสองนะพี่น้อง นี่ครับ ใบสอง สิพ่นจังไดพ่นให้เป็นละอองที่สุดเลยพี่น้อง พ่นให้เป็นละอองที่สุด มันกะจัง พ่นให้เป็นละอองก็คือว่ามันผิวละอองที่สุดมันก็สิไปจับใบครับตัวนี้บ่ได้ใส่สารจับใบเลยพี่น้องกอแก้วใส่แต่มันเลยครับสีแต่มันครับบ่ได้สมพวกเคมีพวกยาเลยพี่น้อง สีแต่มันแต่มัน ว่าตัวหนึ่งเป็นกรดเป็นเป็นด่างนะครับสิได้ผลดีก็คือสีแต่มันเลยครับ ที่นี่สิพ่นแต่มันตลอดเลยครับ ตั้งแต่ปลูกพุ่นนะครับ สามปีกว่านี่ก็พ่นมาตลอดครับ ถ้าบ่มีเวลาก็สิบมื้อครั้งครับพี่น้อง ถ้ามีเวลาก็อาทิตย์ละครั้งครับ ซอยหลายครับประหยัด ต้นทุนครับ สินค้าเพื่อการเกษตรอาหารเสริมทางใบกอแก้วแล้วสิไป สาธิตให้พี่น้องเบิ่งวิธีสมวิธีพ่น พ่นจังใด นี่เด้อครับเบิ่งใบมัน ใบมันจะออกมาสิงามแบบนี้พี่น้อง ฉีดพ่นอาหารทางใบได้ ใบงามครับ จะสิ สาธิตการพ่นอยู่นี่มันจะมีเครื่องสองแบบครับ เครื่อง ยี่สิบห้าลิตร ตัวนี้มันต้องใส่ยี่สิบห้าลิตรเป็นเครื่อง เป็นเครื่องพ่นครับ ถ้าถ้าทุเรียนหน่อยเนี่ยให้ใส่แบบนี้ครับ ทุเรียนหน่อย ทุเรียนหน่อยให้ใส่เป็นแบตเตอรี่ครับ ทุเรียนใหญ่นี่ใส่เป็นเครื่องยี่สิบห้า ลิตรครับเดี๋ยว ใส่เบิ้งครับ นี่นะครับกอแก้ว สองเกลือมหัศจรรย์ครับกอแก้วเอาเกล็ด กรดอะมิโนโปรตีนครับนี่ตัวนี้เป็นสารปรับปรุงดิน มันมีอัตราส่วนอยู่ในนี่ มีผสมอยู่ครับ แต่ว่าเขาสมส่วนหน่อยเขาสิแยกสมให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ตัวนี้เขาเอิ้นสูตรเล็ก สูตรประหยัดนี่น้อยกว่านี้นิดนึงครับเครื่องหนึ่งของตัวนี้ครับ ตัวนี้มียี่สิบแคปซูล ยี่สิบซองมันสิมีแถมไปอยู่หรอกครับซองสองซอง บางครั้งก็แถมไปซองหนึ่งครับในกระปุกแต่มันเขียนไว้ประมาณยี่สิบครับ ตัวนี้ก็ซิดในน้ำนิดนึงครับสีด ได้ร้อยถังครับร้อยถังถังยี่สิบลิตรนี่แหละครับ ถังยี่สิบลิตรสีเลยร้อยถังครับเดี๋ยวพี่สมให้เบิ่งนะพี่น้อง นี่ครับ นี่น้ำน้ำนี่ตวง ตวงยังได้ก็ได้ครับตวงให้ได้หาครั้งครับ ตัวนี้ ตวงเป็นปลาป๋องครับหาเทียครับน้ำเปล่าห้องนี่ละ เพราะว่าเขาใส่ส่วนหน่อย นี่นะครับมันจะมีซองแบบนี้ครับ ยี่สิบซองครับ ยี่สิบซองเด้อพี่น้อง มือกล้องนี่เป็นจะได้ก็เดี๋ยวนี้นะ คือยางหวนนี่ นี่มันจะเป็นยี่สิบซองครับ ซองแล้วก็สมแบบนี้ครับ ครับผสมใส่น้ำตัวนี้น้ำตวงมาแล้วครับหา หาปลาป๋องครับ ตวงหาปลาป๋อง ถ้าครับตัวนี้เขาฝ่าเนี่ยครับเขย่าก็ได้ครับ เขย่าไปนะครับ นี่ครับ ปานสนิทน้ำนี่ครับ นี่เขาเติมน้ำไปนิดนึงแล้วนี่สนิทน้ำนี่ให้ใส่สดิ้งดูแล้วเลยพี่น้อง นี่ครับ มันจะมีตัวขีดแบบ มันจะมีสลิงแถมไปอยู่พี่น้องนี่ ดูดเอาสิเด้อพี่น้อง นี่มันจะได้สิบซีซีพี่น้อง สิบซีซีห้ามเกินนะพี่น้อง บ่ต้องเกิน นี่ครับ คุณภาพ เหนือคำบรรยายนะครับ นี่บานตัวที่สนิทนี่กะ ขยาวจังหน่อยครับเพราะว่าเขากำลังแซงนะครับสีมันจะแบบนี้ ตัวนี้ดวงปลาป๋องนะครับนี่ ดวงปลาป๋องหนึ่งเติมน้ำ น้ำนี่ตัวนี้มันประมาณน้ำยี่สิบห้าลิตรครับตัวนี้แต่ว่าเข้ากับ สมแค่ยี่สิบลิตร มันยี่สิบห้าลิตรมันหนักครับ มันมีเลขบอกอยู่ ถ้าแบตเตอรี่นี่ก็ยี่สิบลิตรพอดีครับ ถ้าสิบสิบหกลิตรนี่ก็ ใส่เจ็ดซีซีครับสนิทหนัก ตัวนี้ยี่สิบลิตรนี่ก็สิบซีซี ตัวนี้เป็นเครื่องพ่น สตาร์ทเครื่อง <coughs> ฝอยครับ ปรับหัวฝอยๆที่สุดครับ นี่ยี่สิบลิตรอยู่นี่ครับ พี่พ่นมันจะลุ่มมันหย่อนแสง เดี๋ยวจะพ่นให้เบิ่งพี่น้องพ่นให้มันละออง ไปกันเลยไป มา นักเนี่ย เด้อพี่น้องพ่นเข้าเฮ็ดหัวไฟฝอยเลยพี่น้อง เอาไฟฝอย ฝอยฝอยผิวลงน้ำดินน้ำพี่น้อง ถ้า สูงเขากับปรับได้ครับเพราะว่าตัวนี้มันปรับได้ครับ มันปรับไปหัวแหลมเลยครับเห็นเป็นละออง ตามๆเขากับปรับมันสินะ ครับปรับ หัวไฟฝอยรอบๆส่งพุ่ม ส่งพุ่มแล้วก็พ่นลงดินนะครับ พ่นในเบิดครับบักนาวนี่ครับพ่นไปเลย ครับ พ่น อ่าพ่นให้มันฝอยๆเทิง เทิงปรับเอาครับ ปรับให้มันเป็นฝอยเป็นเทิง มันมันสูงนะพี่น้อง ถ้ามันต่ำอ่ะปรับหัวลงอีก พ่นในมังคุดนี่ครับ นี่ครับพ่นมันเป็นฝอยแบบนี้นะครับ พ่นเป็นฝอยแบบนี้ครับสร้างใบ ได้จะพี่น้องเบิ่งใบมันครับ ครับพ่นได้ ใบมันสีอ่อนเขียวพี่น้อง อาหารเสริมทางใบนี่ ใส่ ย่างต่ำกับว่าให้ สิบมือเดือนหนึ่งจักสามครั้งแล้วครับทางใบครับครับครับสำหรับทุเรียนนะครับ ปุ๋ยก็เน้นเป็นอินทรีย์ครับเคมีใส่ร้ายกะ บ่ค่อยดีครับแต่ว่ากะขาดบ่ได้ ครับ ทางทางใบ ใบมันสิอ่อนเขียวสิละพี่น้อง ถ้า ถ้าทางใบอัน ถ้าทางใบใส่ปุ๋ยเคมีได้หลายนั่น ใบมันสิ ออกแข็งๆเลยพี่น้อง มือกล้อง มือกล้องกับถ่ายรูป นี่มีผู้ซอย ครับเบิ่งใบมัน ตัวนี้เป็นใบสองครับชุดชุดนี้ชุดใบสองครับ เขาเอ่นว่าชุดใบสอง ใบสองใบสามนี่ ก็สี ใบสามนี่ก็สีเอาดอกได้ครับทุเรียน ทุเรียนใบสามเอาดอกได้ครับ ตัวนี้ใบสองพี่น้อง สามปีสามเดือนนะพี่น้องเบิ่งเอา ฉีด ตั้งแต่มือปลูกมาพี่น้อง ฉีดฮอร์โมนตัวนี้แหละครับกอแก้วนี่แหละครับเป็น เป็น เป็นที่สวนผมนี่ใส่มาประจำเลยครับ ใส่มาตลอดแต่ก่อนก็ใส่ พวก พืชสวนครัวพวกพริกพวกมันสำปะหลังครับแต่ว่ามามาใส่จริงจังกับทุเรียนนี่ก็เริ่มปลูกนี่แหละพี่น้อง เริ่มปลูกว่ามันได้ผล ใบมันก็งาม ใบใหญ่น้ำครับพี่น้อง ตั้งเทียพี่น้องก็สิว่า แม่นี่บ่ใส่ทุเรียนสามปี สามปีสามเดือนครับกะ เบิ่งเอาพี่น้องกะใส่มาตลอดเลยพี่น้องถ้าพี่น้องเคยติดตามช่อง เกษตร ยุคใหม่ กะสิหูอยู่ดอกเบานิ้วที่มาถ่ายครับพี่น้อง ผู้ใดติดตามเบานิ้วกะสิมาติดตามช่องเกษตรทฤษฎีใหม่นี่กะสิหูอยู่ว่าทุเรียน แปลงนี่จักปีจักเดือนนะพี่น้อง เบิ่งใบมันก็สิงามเลยพี่น้องใบ เขียวนี่ครับมันมีอาหารครับ ทุเรียนมันมัน มีอาหารกินตลอด ใบมันจะเป็นแบบนี้ครับใบอ่อน ลงเลยครับใบใหญ่น้ำครับ อินทรีย์กะ อยู่นี่ก็ใส่ปางกูมาปีนึงนะครับ พี่น้องที่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยบ่ต้อง เจาะจงยี่ห้อนี่ก็ได้ครับยี่ห้ออื่นก็ได้ครับถ้ามี ก็จะมีขายครับ ขอให้เป็นอินทรีย์ครับ เน้นอินทรีย์ครับเป็นหลักครับ ใส่ทุกเดือนบ่ผิดครับอยู่นี่ใส่ทุกเดือนครับ ครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็ สี ฉีดฮอร์โมนให้พี่น้องเบิ่ง ผสมให้เบิ่ง ว่าอัตราส่วนส่ำไหนนี่แหละครับพี่น้องก็คือสมให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละ อัตราส่วนส่ำไหน ผสมส่ำไหนกับประหยัดครับ ถ้าทุเรียนนั่นผู้ทุเรียนน้อยๆนี่ สี่ ห้าสิบต้นนี่ รอบนึง ถ้าคิดตกเป็นเงินก็สี่สิบบาทครับ ห้าสิบต้นหรือว่าสองไร่สิครับบ่เกินห้าสิบบ่เกินสี่สิบบาทครับ เพราะว่า ซองหนึ่งมันสิได้น้ำร้อยลิตรนะครับ ฉีดรอบถ้าทุเรียนปีหนึ่งสองปีนี่ เฉลี่ยรอบหนึ่งบ่เกินสี่สิบบาทครับ อยู่นี่นี่ก็ฉีดรอบหนึ่งนี่ ทุเรียนมันใหญ่แล้วตกอยู่ ประมาณสองร้อยครับรอบหนึ่ง สองคิดเป็นเงินกับสองร้อยเงินนะครับ เพราะว่า มันประมาณหาถังครับมันต้นใหญ่แหละครับอยู่ครับ ประหยัดครับถ้าทุเรียนหน่อยๆนี่แห้งประหยัดแห้งครับ ใส่แบตเตอรี่ครับตัวนี้ใส่ เครื่องจะ มันก็จะเปลืองกว่าแบตเตอรี่นิดนึงครับแต่ว่ามันก็มันสูงเนาะพี่น้องนี่มันสูงนี่ครับ มันสูงก็ต้องพ่น ครับคลิปนี้ก็สิขอจบไปซ้ำนี่แหละครับ ฉีดฮอร์โมนอาหารเสริมสร้างใบนี่ ใบงามแล้วก็โตไวครับ สวัสดีคลิปนี้ก็สิขอจบซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ